สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ รายการ Tech Talk นะครับ นอกสถานที่เราจะพาคุณผู้ชมมาที่คาซาลาแปงนะครับ สาขาสุขุมวิทฮิลฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเขามีงาน JFIN Experience นะครับ ข้างในภายในงานนั้นจะมีอะไรบ้าง เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วจะมีใครบ้างในงาน เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันภายในงาน JFIN Experience ครั้งที่ 23 แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆในงานนะครับ ว่าคึกคักแค่ไหนนะครับ ตามมาเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะฮะซึ่งก็จะมีทั้งสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ KOL ที่ได้รับเชิญนะครับ มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ตรงนี้ก็สามารถลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับ ตัวแก้วนะครับ แล้วที่สำคัญนี่ พลาดไม่ได้ครับสแกนตรงนี้รับคะแนน J Point นะฮะ
ลำดับต่อไปนะครับก็ไปพบกับกิจกรรมบนเวทีกันได้เลยครับ และในงานนี้นะครับคุณทาโร่ธนวัฒน์เลิศวัฒนารักษ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเจเวนเจอร์จำกัดนะครับก็ได้กล่าวเปิดงานนะครับ
ก็จะเป็น wallet นี้อยู่ข้างหน้า หน้าตามันก็จะประมาณนี้ จริงๆ เราใช้ MetaMask นะแต่ว่าเราพยายามจะทำเป็นเวอร์ชัน Enterprise
และในงานนี้นะครับคุณทาโร่ธนวัฒน์ก็ได้มาพูดใน session เกี่ยวกับ JFIN Update นะครับ เป็นเรื่อง JFIN Coin and Halving นะครับแล้วก็ Listed Exchange นะครับ
Cycle มันจะเป็นลักษณะนี้ โดยเรารู้ว่าการ halving ครั้งหนึ่งเนี่ย ปี Golden Year คือปีที่ราคามากสุดเนี่ยก็คือปีถัดไปนะครับ โดยกระแสบางทีเราก็จะงงเลยว่า โดยตามหลักเศรษฐศาสตร์เวลามัน halving เสร็จมันจ่าย ออกน้อยลงครึ่งหนึ่งเนี่ยจริงๆราคามันควรจะเด้งเลยนะ ไม่ก็คนขุดแม่งก็ไม่คุ้มนะ ถูกไหมอยู่ๆขุดไปได้น้อยลงครึ่งหนึ่งแต่ราคาเหรียญมันไม่ขึ้นนะครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนที่เป็น Special Session นะครับ โดยที่ Moderator ก็จะเป็นคุณเต๋อธนวิน รัฐเมธา รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เจเวนเจอร์จำกัดนะครับ
ที่วันนี้เนี่ยผมอยากจะขอเป็นเวลาสั้นๆครับ มาพูดว่าแล้ว JFIN Chain เนี่ยเราเน้นเรื่องอะไรกันแน่นะครับ
มี speaker 2ท่านคือคุณทาโร่และคุณเก่งพงศกร สุตันตยาวลี Chief Product Officer บริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัด
C20 ออกไป200-300แต่ก่อนไปซื้อกาแฟไปซื้ออะไรอย่างนี้ลำบากแน่ถูกไหมครับทีนี้พอมันเป็น
ครับใช่
mainnet ปุ๊บค่าโอนถูกลงแล้ว
ครับ
สองคือ transaction ได้เร็วขึ้น
ครับ
เพราะพี่น่าจะปิดบล็อกเร็วกว่า Ethereum
ช่วยกันวิ่งนะครับพอหลังจากนั้น Bitkub ก็จะมี Bitkub Chain JFIN ก็จะมี JFIN Chain นะครับในมุมของผมผมรู้สึกว่า มันไม่ได้จะเป็นต้องมีอันเดียวนะครับมันเหมือนช่วยกันสร้างเคยได้ยินเหมือนเวลาบอกว่าเอาตู้โค้กวางไว้คนกดประมาณหนึ่งแต่พอไว้ตู้โค้กกับตู้เป๊ปซี่อยู่ข้างกันคนกดเยอะขึ้นไหม
ใช่
ถูกไหมอารมณ์จะประมาณนั้น
Session ต่อมาก็จะเป็น Session Next Wave of Digital Transformation on Web 3 Era นะครับ Speaker ก็จะเป็นคุณเต๋อธนวินนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญในมุมของการทำ DX ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกเว็บ3นะครับ ในมุมของเราเองเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับบล็อกเชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเหรียญอย่างเดียว จริงๆแล้วบล็อกเชนเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นมา
ส่วน Special Guest นะครับก็เป็นอาจารย์นิรันดร์ประวิทนานะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Avantis Laboratory ประเทศไทยจำกัดนะครับ
Digital Asset ไม่เป็นหลักทรัพย์ให้ใครครับ ถ้าเราไปดูกฎหมายในสิงคโปร์ของ MAS เนี่ยจะระบุแล้วว่า Digital Asset ถือเป็นหลักทรัพย์
แล้วยังมี session อื่น ๆ อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JFIN Chain Go Big นะครับ ที่คุณเต๋อธนวิน รัฐเมธาออกมาพูดให้เราฟังนะครับ รวมถึง JFIN Chain Go Pay นะครับ ที่มีคุณไม้นิมิตโคตรวงศ์นะครับ Project Manager บริษัทเกม Bit Monster Reborn นะครับ
แล้วก็เอา monster ของเรานะครับผมไปสำรวจดินแดนต่างๆรวมเพื่อเก็บ item มา craft เพื่ออัปเกรดแล้วก็ซื้อขายผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
และคุณก๊อฟจตุพรรักไทยเจริญชีพนะครับ CTO บริษัท Lumas Corporation ผู้สร้างเกม Beastica นะครับ
เขาเรียกว่า closed beta แล้วกันนะครับ คือตอนนี้กำลัง test exclusive test กันอยู่นะครับ ก็น่าจะไม่เกินเดือนหน้าก็น่าจะได้เห็นกันแล้วครับผม
ส่วนต่อมาใน session JFIN Chain Go in Real Life นะครับ คุณเจมส์สุขชีพ พรวัฒนากูล CEO and Co-founder Virtual นะครับ
นะครับให้คนสามารถมาสร้าง community นะครับในการดูแลสุขภาพนะครับหรือเป็น gamification ในการดูแลสุขภาพต่างๆได้
และคุณพลกิติพลลีปิพัฒนวิทย์นะครับ ผู้บริหารบริษัท Kma Studio นะครับ
เนี่ยครับมันน่าจะเป็นส่วนช่วยหนึ่งให้คนที่มาเทรดในเกี่ยวกับ Digital Asset หรือคริปโตเนี่ย มีรายได้กลับไปมากขึ้น เป็นแหล่งรายได้มากขึ้นนะครับ
และยังมีในส่วนของ JFIN Chain Love Your Idea นะครับ โดยคุณเนยโคสิทธิ์ขุมทรัพย์ CTO ของ Tripster นะครับ
เชนได้นะครับ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เรามาคุยกันในเชิงของว่า เอแล้วมีอะไรบ้างนะ ที่ตอนนี้น่าสนใจนะครับมาเป็นน้ำจิ้มก่อน แล้วก็คิดว่าก็จะมีประกาศเนาะต่อไปว่าเราได้ทำอะไร
ก็ได้เห็น Ecosystem Partner ของทาง JFIN รู้สึกดีใจนะ ว่าเฮ้ยสิ่งที่คนไทยร่วมกันพัฒนาเนี่ย community ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันประสานความร่วมมือกันได้ในงานนี้ด้วย และที่สำคัญก็คือปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีเลย เพราะว่าเราเองกำลังจะมีงาน DEFCON ซึ่งเป็นงานระดับโลก chain ต่างๆ ที่ใช้ ecosystem คล้ายๆกับ Ethereum เนี่ยก็จะมาร่วมมือกันจอยกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฮะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีnetwork มี connection ที่ดีกันในงานนี้ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้จัดงานแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมาร่วมประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็เราก็ได้พูดถึงเรื่อง roadmap ของเราจริง ๆ ว่าเรา JFIN เราโฟกัสอะไร ก็ยังไงฝากติดตาม ข่าวปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเลย
ขอบคุณครับ
JFIN ก็ 6 ปีกว่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์2518 นะครับ ปีนี้มัน 24 ก็ 6 ปีกว่าแล้ว ก็เดินทางมา 6 ปีกว่านะครับ มีเรื่องราวเยอะมากมายนะครับ เป็น ผู้ที่ ทดสอบระบบหลายอย่างนะครับ แล้วก็พาให้พวกเรามีประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ขอบคุณ JFIN Holder ทุกคนนะครับที่อยู่กันมานะครับ แล้วก็ JFIN User ทุกคน JFIN Developer ทุกคนนะครับที่ช่วยกันพัฒนาการให้ทุกวันนี้ JFIN Chain มันก็เป็น chain หลัก ๆ นะครับที่ให้กลไกภาคธุรกิจเอาไปใช้ได้เยอะมากนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง JPoint ด้วยนะครับผม
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน JFIN Experience นะครับที่คาซาลาแปงนะครับสาขาสุขุมวิทฮิลล์นะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับก็น่าจะได้รับรู้นะครับเรื่องราวมากมายนะครับ ที่เป็นแบบ ดิจิตอลแล้วก็เป็นเรื่องที่นำสมัยมากนะครับ ก็วันนี้สำหรับรายการ Tech Talk นอกสถานที่ของเรานะครับ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วคอยติดตามนะครับว่า EP หน้าเราจะพาไปที่ไหนนะครับ กับ Tech Talk นอกสถานที่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ